จากการลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคามของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ได้ติดตามแก้ 3 ปัญหาใหญ่ ทั้งการแก้ไขปัญหายาเสพติดหนี้นอกระบบและปัญหาภัยแล้ง ที่กำชับทุกหน่วยงานบูรณาการทำงานให้เกิดผลจริง เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ เริ่มที่ปัญหาเรื่องยาเสพติดที่รัฐบาลดูแลและให้ความสำคัญ ซึ่งปัญหายาเสพติดนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่ในภาคอีสาน ท่านนายกรัฐมนตรีขีดเส้นตาย 90 วัน ในการขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดไปภายในประเทศไทย ได้เน้นย้ำให้ตำรวจ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงมหาดไทย กระทรวงยุติธรรม บูรณาการทำงานร่วมกัน ดูแลประชาชนให้เหมาะสม จัดทำข้อมูลบัญชีผู้ค้ายาเสพติด แบ่งเป็นขนาดใหญ่ กลาง เล็ก และให้ถือว่าผู้ที่มียาเสพติดในครอบครอง ถือว่าผิดกฎหมาย แต่ต้องมีการแบ่งแยกระหว่างผู้เสพและผู้ค้า และให้รายงานต่อสำนักนายกรัฐมนตรีทุกเดือน ขณะที่ของกลางจะต้องเร่งทำลายเผา อย่าให้มีการเคลื่อนย้าย ทุกอย่างต้องโปร่งใสถูกต้อง ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดค่ะ และมีนโยบายในการแยกผู้เสพออกมาบำบัดก่อนเข้าสู่ชุมชน ในส่วนของปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งตอนนี้กระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็ได้แก้หนี้นอกระบบดำเนินการแล้วเสร็จทั่วประเทศ 100,000 กว่าราย มูลหนี้ลดลงราว 1,000 ล้านบาท ท่านนายกรัฐมนตรีกำชับทุกจังหวัดเร่งรัดแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างต่อเนื่อง ในการจัดตลาดนัดแก้หนี้เพื่อสนับสนุนให้ลูกหนี้เข้ามาแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นให้มากขึ้น ขณะเดียวกันฝ่ายความมั่นคงตำรวจก็ต้องดูแลเรื่องของผู้มีอิทธิพลต่างๆ ที่ข่มขู่และไม่ยอมเข้าสู่ระบบด้วยค่ะ และปัญหาภัยแล้งที่รัฐบาลให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงมหาดไทย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดูแลเรื่องน้ำทั้งรถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่ และรถขนน้ำไปให้บริการประชาชน รวมถึงการเร่งการขุดลอกแหล่งน้ำและซ่อมบำรุงระบบประปาแก่ชุมชน และขอให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากรมการทหารช่าง ใช้รถบรรทุกน้ำของทหารที่มีอยู่ทั่วประเทศ เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรให้มีน้ำกินน้ำใช้ เน้นย้ำให้ดูแลน้ำกินน้ำใช้ให้เพียงพอ ซึ่งทั้ง 3 ปัญหาหลักนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ารัฐบาลมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการแก้ไขปัญหาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ